สวัสดีครับผมวันนี้ผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับการแข่งขันโกคาร์ทครับผม
ฉายาด้วย
ระดับชิงแชมป์ภาคเหนือตอนล่างครับวันนี้
โอ้ยพี่ตา
เดี๋ยวเราจะเริ่มโอ้โหเดี๋ยวดูขอเสียงเครื่องขอเสียงเครื่องหน่อยครับ โอ้โหครับวันนี้ มีโอกาสถอน
วัน
มีโอกาสถอนฟันสูงครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยว จะเริ่มแข่งขันแล้วอันนี้สนามนะครับ นู่นสนามแข่งขันครับวิ่งซิกแซกครับ2 รอบนะครับ
ห้ามวนยาง แล้วคุณโกงไปเลย
วันที่1คือนี่ครับเป๊ปซี่1 ขวด
ถ้าใครได้ไปก่อนก็ได้ไปเลยไม่โกงแล้วโกงเลย
แช่เย็นเดี๋ยวให้ แช่เย็นมากครับแช่เย็นเย็นเจี๊ยบเลย
มา เป็นวุ้นด้วยนะ
ให้ทุกคนได้สัมผัสก่อนว่าให้สัมผัสก่อนเย็นไหมเย็นไหมโอ้โห
ผมหิวแล้ว บนรถ
โอ้โห
บนท่อ
กติกาของเรา เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตอนนี้ผู้แข่งขันเราเดี๋ยวครับกลับมาแต่งตัวให้เรียบร้อยครับผู้แข่งขันครับตอนนี้กางเกงเข้าวินครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสีน้ำเงินครับกางเกงเข้าวินครับ
เร็ว ช้าจังเนี่ย
เดี๋ยว สัมภาษณ์ก่อนมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
แมงวันตอมตูด
แมงวันตอมตูด ถูกครับ
เมื่อไหร่จะได้เรื่องสักคนหนึ่ง ใจไหมจ๊ะ
อ้าวพร้อมครับพร้อมนะครับผมกติกาเรารางวัลที่1คือเป๊ปซี่1ขวดเนื้อเข้าที่ครับ สตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทเครื่อง
วน
1 2 3ไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับโอ้โอ้ชนครับชนกันชนกันชน ชนกันชนกัน เอามาครับเกิดอุบัติเหตุครับเกิดอุบัติเหตุ ครับตัดสินครับ1 2 3มาแล้วครับโอ้น้ำเงินนำครับวันนี้น้ำเงินเอาคืนว่ะเฮ้ยน้ำเงินเฮ้ยอันนี้ขันเก่งว่ะเฮ้ยหมายแล้วครับอีกทีนึงอีกรอบนึงขัน อีกรอบนึงเข้านี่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 โอ้โหโอ้ยขันนำห่างครับ โอ้โห อีกรอบนึงยาวยาวรู้เร็วยาวเร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว เร็ว โอ้โอเครอบนี้ถือว่าไม่มีใครโกงไม่มีใครโกงกติกาเราให้กิน เป๊ปซี่ครับโอ้เป๊ปซี่ครับ
ขอบคุณครับผม
รางวัลเดี๋ยว
มาเริ่มใหม่ด้วย
คนละอึกครับคนละอึกโอ้โหแก้เหนื่อยซะหน่อยนี่รางวัลของคนชนะครับโอ
ดี้ไม่ดีใครใครอาจจะได้กินอึ่งอยู่ตายอ่ะ
ถูกต้องครับโอ้โห อ้าวมาชื่นใจไหม
ชีวิตน้อยเดียว
ชื่นใจนะชื่นใจ